สวัสดีครับเพื่อนช่างดึกดึกคืนนี้ เราจะมาต่อ คอมพิวเตอร์ อีกตัวหนึ่งเข้าไปที่ mix ของ AEQ for Forum ไอ พี นะครับ สมมุติว่าเรามีคอม ตัวที่สามนะครับ เราจะ เอามาต่อเข้าที่ mix รุ่นนี้นะครับ ที่ mix รุ่นนี้จะมีอ่าขั้วสัญญาณ Input ที่บริษัทเขาเซตไว้ให้นะครับ มันจะมี อยู่สอง ชุดนะครับ Analog Input ที่ห้า นะครับถึงแปด แล้วก็อันบนนี้ Input นะครับหนึ่งถึงสี่นะครับ เราสังเกตตรงนี้นะครับ Input หนึ่งถึงสี่ แถวล่างจะเป็น Analog ห้าถึงแปดนะครับ ตัวนี้มันว่างอยู่ ผมก็จะเอาคอมตัวที่สามเข้ามาใส่ที่ด้านหลังของ mix ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะมี pin นะครับ เป็น connector อยู่ สิบห้า pin มันจะไล่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็มาเริ่มต้นที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า นะครับ ทีนี้การต่อของมันนะครับ เราก็มาดูที่ ที่เราจะใช้งานนะครับ มันเป็นชุด ห้าถึงแปด นะครับ เราก็มาดู การต่อขาที่ชุด Analog Input นะครับ ห้า to แปด Connector นะครับ ขาที่หนึ่งนะครับ มันจะเป็น Input ชุดที่ห้าบวกนะครับ มันจะมีช่องอยู่ ในคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะมีช่องอยู่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด ทีนี้ขาที่หนึ่งนะครับ เป็น ชุดที่ห้าบวก ชุดที่สอง ground ส่วนขาชุดขาที่สามนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็น Input ของ ช่องที่หกนะครับ มันส่วนชุดที่ห้านี่เราต้องมาดู Input ห้า ground นะครับ ว่าแล้วอีกอีกข้างหนึ่งจะเป็น Input ห้าลบนะครับ อยู่ที่ขาที่เก้านะครับ แสดงว่ามันจะเป็นหนึ่ง สอง เก้านะครับ Input ขา R หรือ L นะครับ ส่วน อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะข้างข้าง L เราก็ใส่ชุดที่ห้า ข้าง R เราก็มาใส่ Input หกนะครับ เป็น อาร์ แอล Input ก็ บวกนะครับ กราวบวกลบ บวกนี่ขาสาม ขาสอง ขาสี่นี่เป็น ground ส่วน Input หกลบนะครับ มันอยู่ที่ขาสิบเอ็ดนะครับ เพราะนั้นอาจจะ ถ้าเราไม่ดู คู่มือนะครับ อาจจะต่อผิดก็ได้นะครับ ถึงในนี้เรามาดูการต่อจริงด้านหลัง ด้านหลังของ นะครับ ด้านหลังของมิกเซอร์ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะเรียงไปแบบนี้นะครับ หนึ่ง นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันบนสุดนะครับ แล้วก็ กลับมาเริ่มต้นที่เก้า นะครับขาเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า ฉะนั้นเมื่อเราดูที่คู่มือนะครับ มันจะเป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็ ด้านนี้นะเก้านะครับ เป็นซ้ายของคอมนะครับ หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ชุดซ้าย ส่วนชุดถัดมาก็คือสามนะครับ สาม สี่ แล้วอีกอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็ไล่ไปนะครับ เป็นเป็น input ชุดที่หนึ่ง input หนึ่ง input สอง สาม สี่ นะครับ อันนี้เท่ากับว่าเรามี เรามีต่อ อาร์ แอล นะครับ นี่ อันนี้ของเดิมนะครับ ซึ่งบริษัทต่อไว้เราก็